เขาไม่เปิดไมค์กันนะ ไปดู ไปที่อื่นดู สวัสดีคุณที่เข้ามาดูทุกคนนะครับสวัสดีครับผม นะโอเคใช้ได้ใช่ไหม พื้นที่โฆษณา สวัสดีครับ นี่พี่เช้าเหรอวะ แป๊บหนึ่งนะ มันพิมพ์แชทไม่ได้ใช่ไหม นะโอเคใช้ได้ใช่ไหม พี่ขออนุญาตลองพิมพ์แชทดู พื้นที่โฆษณา จุดจุดจุด สวัสดีครับ อันนี้ลิงอะไรมาละ เราไปสนทนาเสียงกันดีกว่าทุกคน สนทนาเสียงครับ <laughs> เชิญกัน พยานเน็ตปิดเอง เน็ตปิดเอง วันเดียวผมวันเดียว คุยกับใครไม่รู้อะวันเดียวกัน อะไรเขามาดูในแชทพี่เหรอ เกมอะไรเหรอครับ ไม่มัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ถ้าจะแชทอะมันต้องไปนี้แชทในนี้
สวัสดีครับ
ถ้าจะแชทอะต้องไปดูใน YouTube อะแชทอะ พี่บอกไว้ก่อน แชทต้องไปดูใน YouTube ยูเอยไปดูใน YouTube แล้วพิมพ์อะ ถึงมันจะดูได้ มันต้องไปมาดูใน YouTube อะแล้วพิมพ์ ถึงจะดูเอ้ยถึงจะ แชทคุยกับพี่ได้นะในเฟซมันแชทไม่ได้ เกมนี้เกมเนี้ย เกมเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ย เป็นแบบนั้นก็ไม่ดีเป็นแบบนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ต้องเปิดแชทใช่ไหม แชทกับใครวะน่ะ กูคุยกับใครไปแล้ว เดี๋ยวผม ฮัลโหลทิศหนึ่งสองสาม เล่นเกมอะไรดี เรื่องนี้มันเน็ตช้า เชื่อไม่ได้ แข่งแข่งได้เนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับ อัปเดตเหรอ ไม่เป็นไร อัปเดตอีกแล้ว ไม่นะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้พี่ตีไหวไหมวะ พี่สอนเน้น อือหือ โอ้โห ผู้หญิงแต่ละเราตี มันแตกแน่แล้ว โอ้โห เห็นบ้านแล้วท้อ ไม่กลับมาที่บ้านเรา จะไปตีใครแตกเนาะ แสนห้าถึงจะได้นี่ ที่บ้านเรา โอเค อ่าเดี๋ยวจะตีไหนก่อนนะอันนี้ไหม ไม่น่าไหว <laughs> สวัสดีที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปนี้ต่อไม่ได้บ้านไม่เวลสิบห้า เวลห้าเวลสิบห้าเลย ไม่ไม่น่าไหว อันนี้ก็ไม่น่าไหว ไม่ไหว เราไม่มาปล้นเราเอาแค่ดาวพอ คิดว่าไหวไหม ไม่ <laughs> ไหว ป้า หนึ่ง สอง สามสี่ สี่เหรอ ถ้าลงไปทีละน่าจะไหว สอง แฟนเลยเหรอ เอาบ้านก่อนเลย นะ บัฟเรียกข้าวก่อน อัพอันนี้ก่อนเลย อัพไหนอีก ไม่มีอะไรเล่นเลยให้ ทำอะไรดีเนาะ ไม่มีอะไรเล่นเลยให้ ทำอะไรดีเนาะ เราจะทำอะไรกันดี แจกรหัสไหม แจกรหัสกันดีกว่าเนาะ ไปแจกรหัสกันดีกว่า แม้นะครับผมก็อยากให้พี่แจกรหัส <laughs> แจกใน YouTube เนี่ย ตึงๆ ใครมาน่ะ มีแจกอะไรบ้าง ทำอะไรอ่ะพี่ชายเข้าแคนผมไหมครับ ส่วนตัวอะไร แคนอะไรแคนแคนเหรอ